สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน งานลดเพราะคำพูดโออนุชิตแสดงละครดีรับรางวัลแต่คนไม่ยอมรับ หากจะพูดถึงนักแสดงที่มีฝีไม้ลายมือระดับเทพของวงการบันเทิงบ้านเราคนหนึ่งที่หลายๆคนยอมรับและนึกถึงนั้นก็คือนักแสดงหนุ่มโออนุชิต สพันธุ์พงษ์นักแสดงเจ้าบทบาทที่เดินบนเส้นทางบันเทิงกว่า 20 ปี 20 ปีในวงการบันเทิงจากแดนเซอร์สู่นักแสดงตัวพ่อโดยเจ้าตัวเผยว่าการแสดงก็มี generation ของมันเหมือนเรารู้สึกการแสดงก็คือการแสดงแค่เราเชื่อในสิ่งที่เรากำลังแสดงแค่เราเชื่อในสิ่งที่เรากำลังจะแสดงและกระทำมันออกไปก็เป็นการแสดงแล้วแต่จากที่เราได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นพี่หรือรุ่นก่อนหน้านี้เราก็พบว่าการแสดงมันต่างกันจนกระทั่งได้มาแสดงกับนักแสดงเด็กๆมันก็ต่างกันเราได้รู้ว่ามันมียุคของการแสดงจริงๆอาชีพนี้ทำให้เราฝืนตัวตนตัวเองบ้างไหมไม่มีทุกอันเป็นประสบการณ์ที่ดีหมดโอจะไม่ปฏิเสธในการกระทำใดๆเพียงเพราะโอเป็นดาราถ้าโอจะทำโอก็จะทำแต่จะไม่แบบดาราเขาไม่ทำกันไม่ใช่เราละถามว่าเรื่องหัวใจเห็นบอกว่ามีแฟนแล้วคบกันปีกว่าเจ้าตัวตอบว่าเราก็มีคนที่เราพูดคุยอยู่มีแฟนไหมก็คงเรียกแฟนได้เราชอบโมเมนต์ที่พูดคุยว่าเป็นแฟนกันไหมและได้คำตอบมาว่าเป็นสำหรับเรามันเป็นโมเมนต์ที่ดีคนนี้เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนอยู่ในแวดวงใกล้ๆตัวแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่ในวงการบันเทิงคุยกันมา6 เดือนแล้วเราก็เริ่มคุยกันจริงจังแต่ไม่ค่อยถ่ายรูปลง IG คือเรามีการพูดคุยกันว่าการเป็นแฟนมันไม่จีรังเท่ากันเป็นเพื่อนถามว่าได้ข่าวว่ามีหนุ่มใหญ่เคยจะจ้างโอไปทานข้าวมื้อละแสนอันนี้จริงไหมเจ้าตัวตอบว่าตอนที่คนคนนี้โทรศัพท์มาจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้โอไม่ได้อยากออกมาพูดถามว่ามีไหมก็เคยมีคนอยากจะรู้จักอยากกินข้าวด้วยตอนนั้นเราก็ถามเขาว่ากินข้าวแค่2คนเขาก็พูดประมาณว่าเป็นงานเลี้ยงบริษัทแต่ดูพูดแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งในการตอบคำถามเราก็เริ่มรู้สึกไม่ชัดเจนก็ปฏิเสธเขาไปครับถามว่าแสดงว่าตอนนี้เรากำลังกดถอยหลังให้ชีวิตเจ้าตัวตอบว่าเรากดถอยหลังให้ชีวิตให้ตัวเองตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องโหมโรงแล้วนะถามว่าเร็วไปหรือเปล่าเจ้าตัวตอบว่าจริงๆครับโอรู้สึกว่าโอไม่น่าที่จะทำให้พีคได้มากกว่านี้แล้วนะพอเราเริ่มเล่นละครเราก็รู้สึกได้แหละว่าตอนที่เขาส่งบทมาให้เรามันทำให้เรารู้แหละว่าเราอยู่ในระดับไหนตำแหน่งไหนเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วมีช่วงที่เข้าวงการใหม่ๆก็ยังได้เข้าชิงอยู่บ่อยๆพอวันหนึ่งไม่ได้เข้าชิงเราก็เริ่ม confirm ตัวเองไปเรื่อยๆคือเราไม่ได้น้อยใจนะแต่ว่าเราเข้าใจจริงๆเพราะฉะนั้นรางวัลนักแสดงชายแห่งปีมันเกินฝันมากๆในวันที่โอเข้าใจทำความเข้าใจเรียบร้อยว่าเราคงค่อยๆตกลงแล้วมั้งแต่วันนี้มันดีมากๆเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ